สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ขอนำคลิปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับช่วงนี้ที่ถ่ายนี่ก็เวลาประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็ถ่ายบริเวณแปลงปลูกสร้างสวนป่าไม้สักนะครับสวนป่าทองผาภูมินะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ติดกับ พุปูราชินีนะครับ ตรงนี้ที่ ข้างหลังช้าง ก็เป็นที่ร่องน้ำนะครับ ที่ร่องน้ำที่มีป่าไผ่แล้วก็เป็นที่ลุ่มนะครับ มี น้ำในร่องห้วยนะครับสำหรับช้างได้พักผ่อนแล้วก็กินน้ำนะครับ ช้างก็ได้เข้าไปนอนนะครับในบริเวณของพุปูราชินีนะครับ ก็ตื่นสักประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆนะครับ ที่ผมออกลาดตระเวนติดตามดูนะครับ มาถึงบริเวณนี้ก็ได้ยินเสียงช้างแล้วก็ ได้ยินเสียง ร้องแล้วก็หักไม้นะครับ ก็เลยจอดรถ ดูนะครับ ก็เจอกับกลุ่มของโขลงช้างนะครับกำลังเดินหากินอยู่นะครับ ก็หลายตัวนะครับ ก็เป็นชุดเดิมนะครับที่เคยติดตามเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาหากินนะครับ ก็ออกกินไผ่นะครับ ตามร่องห้วยนะครับ มีทั้งหญ้าทั้งไผ่ทั้งหน่อไม้นะครับเถาวัลย์นะครับ ก็หลายตัวมากครับ กระจายอยู่ตามร่องห้วยแล้วก็ตามกอไผ่นะครับ สำหรับช่วง วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานี่ก็ เจอโขลงช้างอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่าย รูปสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าช้างอยู่ในใจกลางของแปลง ไม้นะครับ ที่ไม่มีทางรถยนต์เข้าถึงนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด นี่ฝนตกอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่สวนป่านะครับ ทำให้น้ำป่าไหลหลากนะครับ บริเวณร่องห้วยนะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็ที่ทำรายการนี่ก็มีชุดทีมงานนะครับ ช่วงเย็น ได้เข้าไปติดตามช้างป่าทองภูมินะครับ ก็ พบร่องรอยเยอะมากครับ บริเวณของ แปลงที่ติดกับผู้ปูราชินีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเจอตัวได้นะครับ เนื่องจากว่าช้างเข้าไปอยู่ใจกลางนะครับ แล้วก็มีไผ่มีหญ้ามีหน่อไม้อยู่ข้างในอยู่นะครับ ก็ไม่ออกมาแสดงตัวให้เห็นนะครับ ก็ยังมีช้างยังอยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่สวนป่าอยู่นะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็คิดว่านะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่ ยี่สิบแปด ตอนเย็นนะครับ มี ช้างป่าที่เข้ามาสมทบเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดของเจ้าหน้าทองนะครับ ก็มีหลายตัวครับ ชุดของเจ้าหน้าทองนี่ที่ เป็นโขลงของเจ้าหน้าทองที่คุมอยู่นะครับ แล้วก็ มีช้างแม่ลูกนะครับ ช้าง ตัวเมีย ช้างเด็กๆอยู่นะ คร่าวๆน่าจะประมาณสัก สิบกว่าตัวนะครับ ชุดของเจ้าหน้าทองนี่ครับที่แยกโขลงออกไปนะครับ แต่ถ้าเข้ามาสมทบกับกลุ่มของ แม่แหวงแม่ส้ม แล้วก็เจ้าช้างน้อยนี่ก็ จะเพิ่มจำนวนช้างป่าขึ้นอีกประมาณสักห้าสิบตัวนะครับ ซึ่งก็ถือค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าอาหารการกินในสวนป่าตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ฝนตกลงมาเมื่อวานนี้ก็มีน้ำตามร่องห้วยนะครับ เยอะมากมายนะครับแล้วก็มีทั้งไผ่ทั้งหน่อไม้ครับค่อนข้างจะ แตกกอแตกหน่อขึ้นมาเยอะนะครับ กินได้อีกหลายวันนะครับช้างป่านะครับที่มาอาศัยแล้วก็ หากินในพื้นที่สวนป่าทองภูมินะครับ ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะราบนะครับเราช้างก็หากินสบายนะครับก็เลย อยู่อาศัยนานเป็นพิเศษนะครับ สำหรับในช่วง เดือนของ เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ที่เข้ามาหลักๆก็ที่เก็บข้อมูลได้ก็ประมาณวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ อันนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็อยู่ประมาณสัก สิบสองวันแล้วนะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่สวนป่านะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับฤดูกาลถ้าเป็นฤดูกาลแล้งนะครับที่ มีอาหารการกินน้อยนะครับช้างก็อยู่ประมาณสักห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ แต่ช่วงนี้อาหารการกินเยอะแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะอยู่ อีกได้หลายวันนะครับอาจจะถึง สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับต้องคอยติดตามดูกันต่อไปว่า ช้างจะอพยพออกจากที่สวนป่าไปเมื่อไหร่นะครับ ก็คง สักพักหนึ่งนะครับถ้าปริมาณอาหารแล้วก็พวกไผ่พวกหน่อไม้หมดนะครับ ช้างอาจจะแวะเวียนนะครับเข้าไปหากินในที่บริเวณของอุทยานแห่งชาติด้านในนะครับแล้วก็ ป่ารอยต่อตรงอื่นนะครับที่อยู่ใกล้กับพื้นที่สวนป่านะครับ ในเขตของอุทยานเองนะครับก็ยังมีช้างป่าอีก หลายโขลงนะครับ ซึ่งก็ แยกกลุ่มแยกโขลงกันออกหากินนะครับมีทั้ง ในพื้นที่ของอุทยานไทรโยคอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับแล้วก็ที่สวนป่าทองผาภูมินะครับ นอกจากนี้ก็มี กลุ่มของช้างซีดอหนุ่มๆ สี่ห้า ตัวนะครับ ชุดเจ้าหูรูเจ้าหน้าบากนี่ก็ยังอยู่ วัดถ้ำมงกลานะครับ ตำบล ท่าขนุนนะครับซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับ ฝั่งสวนป่านะครับอยู่คนละลูกเขานะครับ นี่ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับ ดูก็คร่าวแวบๆเมื่อกี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าทองนะครับ ชุดแม่ช้างนี่ก็ออกมานะครับ หลังจากที่อยู่ในป่าที่ทึบ นานพอสมควรนี่ก็ได้เวลาออกหากินก็ออกมาสูดอากาศ ให้ผิวหนังได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับอยู่ที่โล่งแจ้งเล่นดินเล่นฝุ่นบ้างนะครับ ช่วงนี้ผมก็ได้ออกมาดูคนเดียวก่อนนะครับช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่งนี่ครับก็ จะรถถ่ายอยู่คนเดียวนะครับซึ่งรถที่จอดนี่ก็ห่างจากตัวช้างอยู่ประมาณสัก ห้าหกเมตรนะครับ เมื่อกี้ก็ดำๆมองๆมาตัวหนึ่งครับช้างซีดอ รุ่นๆนะครับเดินมาดูรถนะครับ จะมีอีกเยอะครับอยู่ข้างในยังไม่ออกมานะครับ ก็กินทั้งวันนะครับกินไปด้วยเล่นพักผ่อนไปด้วยนะครับ อ่าตัวนั้นที่เดิน บนสุดนี่คือเจ้าจ่อยนะครับ เจ้าจ่อยจะหูจะออกสีน้ำตาลหน่อยแล้วก็มี ขอบหูเป็นริ้วๆหน่อยนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับ มีริ้วรอยฉีกหน่อยนะครับ มีตำหนิแต่ตัวค่อนข้างจะเกือบจะโตเต็มวัยนะครับเจ้าจ่อยนี่ครับ รูปทรงสวยดีนะแต่ตำหนิที่หูนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ช้างซีดอรุ่นนี้ก็มีเยอะมากครับตัวผู้นะครับ อายุประมาณสักห้าปีหกปีนี่ เยอะมากครับตั้งชื่อให้ไม่หวัดไม่ไหวนะครับ ก็จำได้เป็นบางตัวอย่างเช่นเจ้าสีทองเจ้าช้างน้อยนี่ก็ จำชื่อได้นะครับ แต่รูปร่างรูปทรงนี่เหมือนกับเจ้าช้างน้อยมีเยอะครับ บางทีอาจจะจำสับสนได้นะครับ ตัวรูปร่างใกล้เคียงกันแต่ แต่ดูที่ใบหูนะครับเจ้าช้างน้อยเนี่ยจะมี ใบหูที่ม้วนมาด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับพับลงนะครับ ตัวอื่นอาจจะมี ใบหูที่พับไปด้านหลังนะครับ ต้องคอยดูสังเกตดูดีๆนะครับว่าที่เจอใช่เออใช่เจ้าช้างน้อยหรือเปล่านะครับ พอรุ่นนี้ก็ อย่างน้อยๆก็มีประมาณสักหกเจ็ดตัวแล้วรุ่นรุ่นเราก็เดียวกับเจ้าช้างน้อยนะครับที่เดินไปเดินมานี่ก็หลายตัวแล้วที่เห็นนี่ครับ กำลังโตครับช้างเด็กๆนี่ก็กำลังโตครับ หลายตัวนะครับแต่ก็มี ช้างตัวเมียที่กำลังตั้งท้องหลายตัวเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าสุขสันต์นี่ครับที่ เดินมาแล้วก็เห็นรถเห็นคนนี่ก็ เจ้าก็มาใกล้นะครับเจ้าสุขสันต์แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นช้างซีโดนะครับ ช้างซีโดรุ่นๆโตอยากรู้อยากเห็นนะครับเดินเข้ามา ติดกับรถผมเลยนะครับนี่เห็นอยู่ แป๊บๆข้างหน้านี่ครับ ดู เห็นมองเห็นอัณฑะโผล่มาข้างล่างนะครับ กำลังเร็วกำลังซนนะครับรุ่นนี้ครับ บางทีก็ดื้อครับเห็นคนในรถวิ่งกวดเลยนะครับ ถ้าคนกลัววิ่งหรือว่ารถวิ่งหนีนี่เขาก็จะตามเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆเขาก็ รอฟังเสียงรอจังหวะนะครับจนมั่นใจนะครับ ว่าไม่มีภัยอันตรายเขาก็จึงจะ หลบแล้วก็หลีกไปนะครับ นี่ก็เดินวนไปวนมาอย่างครับ บางตัวก็กินบางตัวก็พักผ่อนนะครับ เยอะมากครับพวกหญ้าพวกไผ่พวกหน่อไม้นี่ครับ มีให้กินตลอดครับ ช่วงฤดูกาลในช่วงหน้าฝนนี่ครับ ช้างก็กินไปทิ้งไปนะครับอย่างเช่นหน่อไม้นี่ก็หักกินเป็นบางหน่อนะครับ กินบ้างทิ้งบ้างนะครับเยอะครับ แต่ละกอนี่ก็มีไผ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะไผ่ที่ช้างชอบคือไผ่ผากนะครับ หน่อค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ รสชาติน่าจะถูกปากนะครับ นี่ก็เดินมาเดินไปนะครับ รอยเล่นพรุนไปหมดครับทั้งขี้ทั้งอะไรนี่เต็มไปหมดนะครับตามพื้นถนนมีทั้งรอยเยี่ยวรอยขี้นะครับ ถ้าคนไปผ่านมานี่มองเห็นไม่เคยสัมผัสกับช้างนี่ ผ่านมาเส้นทางนี้อาจจะตกใจได้ครับเห็นขี้เห็นร่องรอยนี่ครับ ก็ประชาสัมพันธ์อยู่นะครับสำหรับสวนป่าก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านชุมชนนะครับที่อยู่รอบๆสวนป่าได้รับทราบครับว่าช่วงนี้นะครับได้มีช้างอพยพเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ การเข้าออกในพื้นที่สวนป่าก็ขอให้ระวังตัวนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ช้างป่าออกหากินนะครับช่วงเวลากลางคืนนะครับ ช่วงสักสี่โมงเย็นเป็นต้นไปถึงประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าสองโมงเช้านี่ครับ ช้างค่อนข้างจะยังหากินอยู่ในพื้นที่โล่งอยู่นะครับ ก็หลังจาก สิบโมงขึ้นไปนะครับช้างก็จะเข้าไปหลบพัก อาศัยพักนอนในพุปูแล้วนะครับก็เป็นเวลาที่ปลอดภัยนะครับ จะสัญจรช่วงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ นี่ก็เริ่มทยอยเดินออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทิศทางก็คงมุ่งหน้าไปหา แปลง ปลูกสร้างสวนป่าไม้สักที่เป็นอายุน้อยๆนะครับที่มีหญ้าขึ้นมากมายนะครับเพื่อต้องการจะกินหญ้าแล้วก็ รับแสงรับ แดดแสงแดดบ้างนะครับที่โล่งนะครับ เพราะช้าง เขาต้องการที่โล่งต้องการสัมผัสบรรยากาศด้วยครับวันวันหนึ่งนะครับหลังจากที่อยู่ ในป่ามา เกือบทั้งวันนะครับ นี่ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมา ช้างอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับข้างหลังผมก็มีนะครับนี่ก็ ผมก็จ้องอยู่นะครับ มาทั้งบ้างหน้าบ้างหลังบ้างนะครับวนกลับไปกลับมาอยู่ครับช้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ แม่ก็ข้ามมาแล้วก็มีลูก หนอนี่ค่อนข้างจะโตแล้วนะครับลูกนะครับ ใกล้จะได้นมเต็มทีแล้วนะครับ นี่ก็ลูกน้อยเดินนำหน้าตัวแม่นี่ครับ ก็คง ปีสองปีคงจะโตแข็งแรงนะครับ น่าจะเยอะพอสมควรนะมหาศาลนะครับอีกสองปีสามปีข้างหน้าว่าช้างนี่ ตกลูกให้เห็นเกือบทุกปีนะครับโดยเฉพาะช้างเด็กๆนี่เยอะมากนะครับ ปีปีหนึ่งก็ น่าจะเกือบยี่สิบตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับผม